แม่ปิดกล้องไปแล้วนะครับ ปิดกล้องไปแล้ว แต่ก็ แวะหน่อยนึง
เนี่ย ไม่ถลาย
อ้าวไอ้ชิบหายมาวะนะ ไอ้นี่มึงบ้าวะเนี่ย
เอ้า
โอ้ย อ้วนจัง
มาดิมาดิอ่า
อ้วนจัง
ตีเบ็ด
โอเคครับปลดปลาก่อน เดี๋ยวจะลองยกปลาช่อนดูนะครับ มันตีไม่ได้อะมันรกอะครับ เนี่ย มันเป็นช่องน้ำไหลแบบเนี้ยเป็นเชค ลองดูนะครับ มีปลาเปล่า ปลาอยู่นี่นะครับ กินแล้วนะครับกินแล้วนะครับ กินแล้วนะครับ กินแล้วนะครับ กินแล้วนะครับกินแล้วนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย เบ็ดฝรั่งนะครับ ใช้เบ็ด เบ็ดฝรั่งนะครับ นี่ หยกปลาช่อนไปเลยครับ มันตีไม่ได้อะครับ มันอยู่ตรงปากท่อแล้วมันรก เสียดายไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับ ไซส์ปลาเกลือครับ เป็นน้ำยุบนะครับหมายน้ำยุบแล้วก็ตรงนู้นครับ เดี๋ยวตอนเย็นผมจะเอาเบ็ดยาวๆมาดีกว่า จะได้ไปล่อมันได้ ก็มาดูที่ปักเบ็ดนะครับ ก็ ไม่มีที่เลยลงกันหมดเลยลงกันเต็มเลยดีว่าเอาเบ็ดฝรั่งติดมา อย่างดีไม่ได้ปลาเกลือ เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ ก็ได้อยู่หลายแต้มอยู่นะครับ พอไป ทำปลาเค็มได้ เดี๋ยวลองดูตัวต่อไปครับ ใช้เป็นเหยื่อสดนะครับ ใช้เป็นเขียด เขียดสดครับ แล้วก็เกี่ยวให้ทะลุเลยนะครับ ถ้าไปเจอเป็นที่เตี้ยๆนี่เรา เราตีแบบ แบบเดินเดินหนอนได้เลยนะครับ ปลากัดแล้วไม่ค่อยคายครับ เพราะว่ามันมีคาวมีอะไร มันเป็นเหยื่อสด เดี๋ยว จะยกให้ดูครับ เพราะมันตีไม่ได้ ครับ ตอนนี้ผมก็กลับไปเอา คันเบ็ดไทยมาแล้วนะครับ เมื่อเช้านี้ คันเบ็ดฝรั่งใช้หยกมันสั้นไปครับ อันนี้เอาเบ็ดไทยมาเลย เดี๋ยวลองดูครับ ตรงนี้เป็นหมายช่องน้ำไหลนะครับ เดี๋ยวเราลองตีผ่านช่องน้ำไหลนะครับ เผื่อจะมีตัวกัด
เนี่ยมันก็มีฮุบไปฮุบมาเนี่ย
ไล่ฮุบลูกป่านะ
แต่มันจะกินหรือเปล่า
ใช่ มันคว้างไกลไม่ได้ด้วยติด
เออเออไม่ได้เดี๋ยวไปติดโอ้โหตายเลยมึงยุ่งเลยกว่าจะไปเบ็ดเบิดหมดเลย
ลุงมีลูกปลามั้งปะ
ไม่ลูกปลาแบบไหนอะ
ลูกปลากระดีปลาหมอเป็นๆน่ะ
เนี่ยไม่รู้มัน
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้ว
ตัวมันใหญ่มันจะได้ไหมล่ะ
เอ็นวิ่งแล้วครับ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เหรอ
กัดแล้วกัดแล้ว
เออ
กัดแล้วกัดแล้วโตไม่น่าโต
กัดแล้วก็ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยติดไอ้ไอ้นั่นมั้งอ๋อค่อยๆเออ
ก็เป็นปลา
อยู่ยังอยู่ไหมเล่าเขียดยังอยู่ไหมเล่า
อยู่ครับ
เออเออนั่นน่ะ
ก็เป็นปลาช่อน
เออโชว์หน่อยโชว์หน่อย <laughs> นี่
เป็นปลาช่อนไซส์ปลาเกลือนะครับ
อืม นี่แหละเขาปักก็ได้ขนาดนี้แหละมึงเลือกเอา
ไหนลงมาดูลูกปลาหน่อย ไหน อ๋อมันโตอะลูกตัวมันใหญ่
ก็ใช่แต่แหตั้งสามเซน <laughs> แหสามเซนกว่าเออ
ว้าว นี่นะครับ ได้แล้วมาแล้วทำบาย
นี่เขียดยังอยู่ลองดูเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้อีก
ครับผมมันเป็นหมายช่องน้ำไหลนะครับ
เอ้ามันมันจะวิ่งกัดแล้ววิ่งเข้าป่ากัดแล้ววิ่งเข้าป่าอยู่งั้นน่ะ นั่นน่ะมันฮุบอยู่ในป่าโอ้โหแน่นอนเลย อยากทอด
เดี๋ยวมาดูฝีมือจันปู่กันบ้างนะครับ โอ้ยขางป่าแล้วขางป่าแล้ว
แรงไป
แรงไว้หน่อยแรงดีแรงเหลือ
แหมมันไม่หนักเท่าไหร่
มีดิ้นไหม
ไม่มี ปลาช่อนผมว่ามันติดมุดเลนออก ไม่ได้ได้พอดีว่าหมออุ้ย
ฮั่นไหนฮั่นไหนฮั่นไหนพูดไม่ได้เลยพูดไม่ได้เลยเฮ้ยออกแล้ว
ออกสิ ตัวเล็ก
มันรอดให้ตาแห่
อืม
บักกะดีมาแล้ว
เนี่ยมันไม่ดีตรงเนี้ย ต้องให้เลยขึ้นมาแล้วมันจะพ้น
โอ้ยมีตัวเล็กๆด้วยลุมขอตัวเล็กๆ
ลองไปหลกหาดู
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับฝีมือจันปูครับ นี่ โอ้พอได้อยู่นะ
เออ
ปลาหมอปลาสร้อยปลากระดี
อืม
พอได้พอได้
อืม
เอาไปทำอะไรลุงปลาเกลือ
กะว่าเดี๋ยวจะไปแกงป่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปเก็บผักบุ้ง
โอ้แกงป่าลูกปลาก็ได้ความมาสิผักบุ้งเก็บผักบุ้งไปด้วยเลย
เออ ก็นั่นนะกะมาเอาแล้วปลานี่มันโกลักได้กี่ตัวก็พอแม่
พอกับข้าวเลยเนี่ย
เออพอแกงแล้ว มันจะไม่ใหญ่อะสิเนี่ยมันจะใหญ่ป่ะ
โอ้ใหญ่ลุงใช้ไม่ได้เราลุงไปแกงเถอะ
เออ
ดูตัวเล็กๆครับผมอะจะติดมาบ้างไม่รู้น่ะ
ว่า ไม่ไม่ อยากว่ะ <laughs> ขนาดปลาช่อนตัวเขื่องมันยังโดดหนีเลย
แกงป่าปลากระดีนะผักบุ้งกะเพราหอม
เออใส่ก็ดีปลาหมอ ปนปนไปตามเรื่อง
ครับ ครับก็วันนี้ ได้ปลาไปตอนเช้าไปเจ็ดตัวแล้วก็ที่ออกมาอีกรอบหนึ่ง ก็ได้ตัวหนึ่ง ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ ช่องเนี้ยมีผลงานแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะหาผลงานมาตอนนี้น้ำยุบแล้ว เดี๋ยวจะ ทำเขียดสดเนี่ยครับเหยื่อสด ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูหมายครับ หมายสวยๆเลย วันนี้ก็ยังดีนะครับได้ ปลาเค็ม ปลาก็ไม่ได้อะ ตัวเดียวก็ยังดีเว้ยไม่แห้ว มองจะไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นเลย แม่ปิดกล้องไปแล้วนะครับ ปิดกล้องไปแล้วแต่ก็ แวะหน่อยนึง
เนี่ย ไม่เท่าไหร่
อ้าวไอ้ชิบหายมาวะนะ ไอ้นี่มึงบ้าวะเนี่ย
เอ้า
โอ้ย อ้วนจัง
มาดิมาดิเอาเอา
อ้วนจัง
ตีเบ็ด
โอเคครับปลดปลาก่อน เอา เอานะออฟมาอีกตัวแล้วนะออฟ
ล่วงน้ำมาตั้งตรงประตูล่วงน้ำ
ไอ้นี่นี่มาอีกตัวแล้วนี่เอาเอามายึบมานะ แหม่ยิ่งเย็นยิ่งกัดครับ